สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผมวันนี้นะคะ ตู้รวมปืนประจำเดือนมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมาแบบไหนมาแบบเดิมหรือเปล่าไปดูกันครับมาในส่วนของ ตู้รังผึ้งเหมือนเดิมนะคะ รอบนี้นะคะก็จะมีในส่วนของอันนี้เป็นปืนเลยนะ G36 นะครับตัวนี้ นี่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ มี Woodpecker เทวดา ฟ้าประทาน <laughs> แล้วก็ UMP Tiger นะครับ นี่ก็จะมีสีนี้สีเขียวนะครับ ตามนี้นะ Woodpecker ก็จะมี2สีนะครับแบบนี้ อ๋อ อันนี้มีไปแล้วใช่ไหมติ๊กถูก โอเค จำกัด1ชิ้น โอ้เขาทำใหม่นะเนี่ย อ่ะ มาดูอัตราแลกเปลี่ยนกันดีกว่าทุกคน อันนี้เผื่อใครต้องการนะครับ ก็จะเป็น UMP ตัว Tiger นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Woodpecker นะครับ นี่แบบนี้นะคะ มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าทุกคนว่า รอบนี้ เราจะได้อะไร พี่แก้ววางงบเหมือนเดิมทุกคน วางงบ 1,500 เพชรนะครับ เฮ้ย รอบนี้มีการันตีปะ เฮ้ย หรือว่ารอบนี้ไม่มีการันตีอะทุกคน ปกติมันจะเขียนนะว่า แบบทุกๆ100ครั้งการันตี เฮ้ย หรือรอบนี้ไม่การันตีเนี่ย อ่ะ ลองดูก่อนละกัน พี่แก้วให้งบ 1,500 เหมือนเดิมละกัน เพราะว่าเพชรมีแค่นี้นะทุกคน อ๋อ หรือว่าอันนั้นมันคือไอ้นี่ป่ะทุกคน มันเป็นปืนอัพเวลป่ะที่มันจะการันตีแบบ 1,500 เพชรอะ เอาเป็นว่าอันเนี้ยพี่ก็ ให้งบ 1,500 เหมือนกันละกัน ถ้าดวงดีก็ออก 100 โทเค็นนะคะ อ๋อ มันใช้ตัวโทเค็นเอาไปแลกไง อ่ะ ก็อาจจะได้นะ มาดูกันว่าถ้า 1,500 เพชรเนี่ย จะได้โทเค็นมาเท่าไหร่นะครับ เดิมมีอยู่ 80 โทเค็นนะครับทุกคน มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แก้วนะครับ ถ้าดวงดีรหัสนี้จะออก 100 พี่แก้วเอารหัสคนในแคนมาเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าพี่แก้วมีหมดแล้วแหละจริงๆก็เลยแบบเอาของในแคนมาใช้นะครับ <laughs> ใช้วนไปนะคะ ใช้วนไป ไม่ไป100เลยอ่ะ ไม่วน100เลยว่ะ ทุกคน โอ้โห ไปกันต่อครับ ขอ100หน่อยได้ไหม100 100 100ถ้าได้100ก่อนนี่หยุดก่อนเลยนะ เอาดิ ถ้าได้100ก่อนนี่ไม่ต้องถึง 1,500 เพชรหรอก พี่หยุดให้เลย <laughs> มาวัดดวงกัน ปั๊บ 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 ไม่มาว่ะ ต่อครับ ใครรอปืนพวกนี้อยู่แล้วก็หมดกันไปเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ หรือว่าใครสุ่มแบบได้100บ้างอะไรเงี้ย คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ สงสัยจะได้ใช้หมดงบอะ ดูท่าแล้วเนี่ย พี่แก้วดูท่าแล้วจะใช้หมดงบเลยอะ ปืนก็ไม่ออกด้วยอะ โอ้โห เหนียวอยู่นะ เหนียวอยู่นะ บึ้มบึ้มบึ้ม ไม่มา โอ้โหเหนียวจริง เหนียวจริง ปึ๊บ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  โอ้โห แล้วแบบหนึ่งนี่ออกเยอะมากเลยอ่ะ มา ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย มันวนไป100ป่ะ ไม่วน <laughs> ไม่วนจ้ะ ไม่วน อุ๊ย รอบเดียว รอบสุดท้าย อุ๊ย รอบสุดท้ายแล้วทุกคน เพียง 100 เฮ้ย ออกเหรอ พูดไปงั้นแหละ พูดไปงั้นแหละ เพราะมันไม่มาไงทุกคน โอ้โห เรียบร้อย งบ 1,500 เพชร มาดูกันว่าได้กี่โทเค็นทุกคน เดิมมีอยู่ 80 นะครับ ตอนนี้มี 260 ลบ 80 โทเค็น 1,500 เพชรนะครับ สำหรับยุทธนี้ได้โทเค็นมาแค่ 180 โทเค็นนะครับ เนื่องจาก 100 ไม่ออก แล้วก็ปืนก็ไม่ออกในตู้เช่นเดียวกันนะฮะ ก็เก็บเอาไว้ให้เขาลองดูแล้วกันเนาะว่าจะแลกอะไรได้ <laughs> แลกอะไรไม่ได้เลย <laughs> ประเด็นน่ะคือไม่ใช่รหัสพี่ไง พี่ก็เลยแบบว่าลองตั้งงบให้เนาะ ก็เลยไม่ได้แลกอะไรให้ดูนะคะ ยังไงก็ใครดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่แก้วมาลงคลิปนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวกันครับ บ๊ายบาย
เรื่องมันสนุกนึกถึงช่องในแก้วเองเอามาเล่นกันให้สนุกไลฟ์สดทุกวันคลิปนี้ให้ดูไม่ว่าเกมของเล่น